สวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้เรียกกันที่ชื่อว่า TheoTown เหมือนเดิมนะวันนี้มาเล่นกันนี้กันต่อนี่คือผมเตรียมพื้นที่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ใครทำทันทางด่วนแบบนี้วะ ถามหน่อยเด developer TheoTown เฮ้ย แบบนี้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอเคเก็บสิบเพชรมา เคยใครเคยทำแบบนี้ปะ เอออยากลองอยากลอง โอเค เดี๋ยวผมขอ increase เจ้าเจ้ายอดราคาสุราคาของ ที่อยู่อาศัยกับเศรษฐธุรกิจและก็เศรษฐกิจพอเพียงนะ เอ้ย นี่มันชื่อผม แต่ก็เป็นชื่อที่นิยมใช้นะฮะ มา ปึ๊บตัวมีดีมเวลลี่เวลลี่มาแล้วก็ โอเคปะ diagonal road ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ดูดิ ทุกคน ดูดิ ยังเยอะ อันนี้ โอ๊ย อ่า เราจะไม่พยายามเอาเอา pop-up นี้ออกนะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ stream ตอนเย็นได้ เฮ้ย บอกเลย เดือดร้อนจะจัด ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้อัดเกมนี้มานาน เพราะว่าบัญชีมีปัญหา บางครั้งผมก็ทำ Friday Night Funkin' Freaky on Friday เอ้ย ถูกเออถูกแล้ว Freaky on Friday ก็ได้ เรียกยังไงก็ได้ที่ท่านตามใจชอบนะ Freaky on Friday โอเคปะ โอเคเข้าเรื่อง โอเคน้ำไม่ไหลใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำประปาไม่ไหล I know that อย่ามา อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกวนผม แล้วไฟฟ้าไม่มีใครใช้กันเลยเหรอ ถามจริง เออ นี่ไงไฟฟ้า โอ้โห พูดมาก็บานแล้วโห ไม่น่าพูด ปากไม่น่าพูดเลย อันนี้เป็นส่วนขนาดใหญ่เราไม่สามารถวางได้ หรือจะวางอันไหนแทนดีวะ เออ นี่แหละ อันนี้แหละ ลานกิจกรรม กีฬาเหรอ โอ้โห จะบอกเลยให้ มันเล็ก มันเล็กมาก สระว่ายน้ำได้ไหม ไม่ได้ เอาอะไรดี คิดไม่ออกอะเอา เออ เอาตรงตรงกึ่งกลางแบบนี้ได้กัน ปึ๊บ โอเค ต่อไป management ก็เป็นศาลากลาง โอ้ ไม่ได้วันนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็เพื่อเพื่ออันนี้ เอ้ย โอ้โห เพิ่งลืมเลยว่าเราดาวน์โหลดอันนี้มา State Big Country House เอามาเลย มัสยิดเล็ก มัสยิด มัสยิด มา แล้วก็วิหาร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืม ลืมอะไรไป ลืมสร้าง ลืมสร้าง ก่อน ก่อน เรา เราลืมสร้างอันนี้เลย โกกระเป๋าโก power plant นะ โก power plant นั่นแหละ มันมีอะไรที่ เอ๊ะ ตอนนี้คือสไตล์เฮาส์โอเค เก็บมา สร้างมา ปึ๊บ มันเลยเทศกาลคริสต์มาสแล้วขอมาจัดดีกว่า
Merry Christmas, everyone.
ครับผม โอเคมา waste to energy plant plant โอเค recycle ก็ด้วย นั่นแหละคือการทำธุรกิจได้ที่ดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเคยคำนวณมานะ โอเค และหลังจากนั้นต่อไป เออ ไม่อยากให้ให้ภัยภัยพิบัติมันมันลามไปทั่วนะ เราก็ต้องสร้างธุรกิจนี้ด้วยนะ นี่แหละ นี่แหละก็คือการการไฟฟ้าเล็กน้อยนะผมกำลังสร้างอยู่ครับ อย่าเพิ่งมากวน โอเค เฮลิคอปเตอร์ไว้ด้วย มาด้วย โอเคสำนักงานตำรวจแห่งชาติของหน่วยสวัสดมาแล้วจ้าปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเราก็สร้าง funeral เป็น mix cemetery นะฮะปึ๊บ โอเค แหลกเกินมากตอนนี้แหลกจังหวะนี้แหลกเกิน โอเค มีน้ำไม่ต้องการนะ แป๊บหนึ่งนะทีนี้ก็เตือนจริงๆเลยพนักงานไฟฟ้า อย่าเพิ่งมาเตือน อะไรเนี่ย อย่าเพิ่งสแปมได้ไหมครับ ผมกำลังสร้างอยู่ใกล้เสร็จแล้วโอ้โหเฮลิคอปเตอร์นี่คือตรวจตาได้ดีมากวันนี้ เอาเอาไปไป เดี๋ยวเราสร้างอีกอันนึง โอเคปึ๊บโอ้โหไม่มีทางให้เราไปเลยนี่ไงจะละ โอเคเจ็บเจ็บโอเคไปอ่าเดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านนะปึ๊บอาชีพโอ๊ะกดอาชีพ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 เออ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 เป็นไงล่ะครับ ดูดิปึ๊บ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 ซีซั่นสองยกเลิกแล้วครับผมผมเพราะมันแอบไม่ทัน อะไร อะไรเรื่องมากยิงเลย เฮ้ยเลิกเรื่องมากได้ไหมโอ้ชีชีสบายสบายเอาสาราไปเลย อืมโอ้โหดูดิ ตอนนี้ตอนนี้คือเราเมืองเรา เออ เออ เดี๋ยวลืมได้ลืมนึกได้ ถ้าไม่อยากให้มันโง่ก็ไอ้นี่เลย สร้าง สร้างทั้งหลายแห่งสำหรับมอันนี้มอต้นสำหรับมัธยมต้น มัธยมปลาย และและสำหรับผู้คนคิดค้นไดโนเสาร์นั่นแหละ นั่นแหละคิดไว้ก่อน คิดคิดคิดซิคิดซิเอ้ยไม่ใช่กดผิดโทษลิขสิทธิ์เต็มเต็มเต็มจัดโอเควันเวิลด์เอ้ยมันมีแล้วนี่ แป๊บนึงนะขอจานมัน แหมแทนที่จะอัดคลิปไม่จามแฮะ โอเคสถานีวิทยุนะ ปึ๊บ เชิบหนึ่งสองสาม one two three four ไปโอเค โอเค เราคิด เราคิดก่อนว่ามันมีเอ้ยทำไมกดโอเคไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้อาคารเกเลียนนะ โอดัชมา เอ้ยนี่เอ้ยเข้าห้องมาอย่าอย่าเสียงดังกันได้ไหมวะ โอ้ทีครับ ไม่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  ไม่ครับ เสียงเมริคริสต์มาสก็มาอีกโอ้โห มันมีมันมีอะไรให้เราทำโอ้เอาเฮลิคอปเตอร์ทำอะไร โอเคโอ๊ตดัชมา เป็น แบบ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เอ้ยคนละเรื่องละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง โอ้ยจะจบคลิปอยู่แล้วเรื่องมากจริงเลยประชากรโอเคคลิปนี้ก็มีไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
โอ้ยพางจะเสียงดังทำไมวะ โอ้
โถ่เอ้ย ตกใจเสียงหมดโอเค เอาไว้ อะไร สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจ้าก่อนจะจบขอ นี่ โอ๊ยกดผิด บ๊ายบาย